กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนายเฮโลโกโก้คุงกับช่วง สาระพูดไปเรื่อยนะครับ ทิ้งหายไปนานเลยกับช่วงนี้นะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง 7 วิธีโกง Pokémon GO สุดบรรเจิด ที่ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง นับตั้งแต่เกม Pokémon GO นะครับเปิดให้ดาวน์โหลดนะครับตั้งแต่สหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนะครับจนมาถึงพี่ไทยเรานั่นเอง มันก็กลายเป็นปรากฏการณ์หนึ่งในวงการเกมเลยทีเดียวเชียว ได้มีผู้คนมากมายนะครับมารวมตัวกันตามสวนสาธารณะนะครับ ตามจุด ต่างๆนะครับ เพื่อจับ Pokémon หายากนะครับ หรือ Pokémon ที่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พูดตรงๆนะครับ ผมก็ส่วนใหญ่จะเจอพวกหนอนพวกปลานะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ นักเล่นเกมอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ได้คิดค้นวิธีที่จะช่วยลดภาระในการต้องเดินออกตามหา Pokémon เช่นกันนะครับ เรามาดู วิธีการเหล่านี้กันเลยดีกว่า วิธีที่ 1 ใช้สุนัขเป็น Pokémon เทรนเนอร์ วิธีการนี้นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ โดยการนะครับ เอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับผูกติดกับตัวเจ้าตูบนะครับ สุนัขนั่นเองนะครับ แล้วก็ปล่อยให้สุนัขนะครับ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมานะครับ นอกเหนือจากการไล่จับ Pokémon แล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้เล่นต้องเหนื่อยไปตามๆกัน ก็คือการฟักไข่นะครับ หรือ ไข่ Pokémon นะครับที่ได้มาแล้วต้องฟักตามระยะทางนั่นเองนะครับ เนื่องจากผู้เล่นนะครับจะต้องเดินไปเรื่อยๆ และระบบของเกมนะครับจะคำนวณระยะทางจากการเดินของเรานั่นเองนะครับ ในการฟักไข่นะครับ แล้วแต่ไข่แต่ละใบนะครับก็จะมีการฟักไข่นะครับ เช่น 2 เมตร 5 เมตร 10 เมตร 20 เมตร ก็ว่ากันไปนะครับ ดังนั้นนะครับวิธีแก้ปัญหาก็คือ การติดสมาร์ทโฟนเอาไว้บนหลังเจ้าตูบนั่นเองนะครับ แล้วปล่อยให้มันเดินเล่นไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งวัน แต่แนะนำนะครับวิธีนี้ต้องระวังนะครับ อาจจะมีคนมาขโมยสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ก็เป็นได้นะครับ เพราะไม่รู้ว่าเจ้าตูบนั้นก็จะเดินไปไหนมาไหนบ้างนะครับ วิธีที่ 2 Pokémon เทรนเนอร์มืออาชีพจะช่วยจับ Pokémon ให้เอง เฉพาะในเมืองนิวยอร์กเท่านั้นนะ เรื่องก็คือนะครับ สาวน้อยรายนี้นะครับ จะจับ Pokémon ฟักไข่ และจะส่งผลงานไปให้กับผู้ว่าจ้าง ซึ่งเธอคิดค่าจ้างอยู่ที่ 20 เหรียญต่อชั่วโมง ประมาณ 700 บาทนะครับ คิดเป็นเงินไทย ก็ถือว่าไม่ต้องเล่นเองนะครับ ก็ให้คนอื่นเล่นไปนะครับ ก็โกงอยู่นะ วิธีที่ 3 จ้างรถแท็กซี่ Uber ไปกับเพื่อนๆ เพื่อจับ Pokémon ให้สะใจ นะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่า Uber นะครับ ผู้เล่นบางกลุ่มก็ชอบที่จะออกไปไล่จับ Pokémon ด้วยรถยนต์ โดยการเรียกใช้บริการรถแท็กซี่ Uber และจ่ายค่าโดยสาร 30 เหรียญต่อชั่วโมง ประมาณเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150 บาทต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยผมก็เคยใช้นะครับ แต่ไม่ใช่รถแท็กซี่นะ เป็นรถเมล์นะครับ นั่งจากปลายสายจนสุดสายนะครับ ก็จับ Pokémon ได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับ โปเกบอลนี้ก็ได้มาเต็มกระเป๋าเลย วิธีที่ 4 ใช้หุ่นยนต์ทำความสะอาดฟักไข่นะครับ หลายๆคนก็อาจจะเจอไอ้หุ่นยนต์ทำความสะอาดตามพื้นนะครับ เครื่องกลมๆนะครับ ที่มันวิ่งไปวิ่งมานะครับ พอชนกำแพงปุ๊บมันก็จะหันหน้าไปทางอื่นนะครับ แล้วมันก็อาจจะสามารถชาร์จไฟด้วยตัวเองได้นะครับ ซึ่งผู้เล่นหัวใสบางคนนะครับ ก็เอาสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ติดตั้ง Pokémon GO นะครับ ไปวางไว้บนอุปกรณ์ชิ้นนี้ แล้วปล่อยให้เครื่องทำความสะอาดมันทำความสะอาดไปเรื่อยๆนะครับ ทิ้งไปเลยนะครับ พอกลับมานะครับ ไข่ก็ฟักพอดีนะครับ เป็นไอเดียที่บรรเจิดจริงๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองทำนะครับ ไม่มีเครื่องทำความสะอาดงี้นะครับ จะทำความสะอาดพื้นก็ต้องกวาดต้องถูเองนะครับ ของผมนะ บ้านเพื่อนๆมีหรือเปล่า ถ้าใครมีก็เล่าให้ฟังด้วยนะ วิธีที่ 5 โอ้ วิธีนี้มาแปลกครับ ไล่จับ Pokémon ด้วยโดรน มันเป็นยังไงนะครับ มาดูกันดีกว่า ผู้เล่นใจกล้าบางคนนะครับ ก็ใช้โดรนนะครับ ผูกติดกับสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ใช้โดรนบินไปจับ Pokémon นะ ถือเป็นวิธีที่ลงทุนพอสมควรเหมือนกันนะครับ ผมยอมรับเลยวิธีนี้ ผลที่ได้ก็คือผู้เล่นนะครับ สามารถจับ Pokémon ที่กระจายอยู่ในระยะทางที่ไกลๆได้นะครับ ซึ่งถ้าโดรนมันแบตหมดนะครับ ในจุดที่ไกลๆเนี่ยทำไง โอ้ ปัญหาเลยทีเดียว อาจจะมีคนขโมยโทรศัพท์นะครับ หนักๆเลยก็ขโมยโดรนนั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยลองทำนะ มันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้ วิธีที่ 6 ใช้บริการโปเกวอล์กเช่นเดียวกับสาวน้อยที่ผมเพิ่งกล่าวไปข้างต้นเลยนะครับ คือบริการของโปเกวอล์กจะช่วยในการฟักไข่และจับ Pokémon ให้กับผู้ว่าจ้างนั่นเอง โดยคิดค่าจ้างระยะทาง อีกทั้งยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้ผู้ว่าจ้างนะครับ หรือผู้เล่นสามารถเรียกใช้บริการโปเกวอล์กได้จากที่ใดก็ได้ ในขณะที่โปเกวอล์กยังไม่ได้เปิดให้บริการ แต่ผู้เล่นที่สนใจสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมกลุ่มโปเกวอล์กโดยเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ที่ผมแปะให้บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และด้านล่าง description นั่นเอง วิธีที่ 7 เครื่องเล่นแผ่นเสียงช่วยฟักไข่ มันเป็นยังไง เพียงแค่วางสมาร์ทโฟนบนเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ แล้วปล่อยให้มันหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็สามารถแทนการเดินในการฟักไข่ของ Pokémon ได้แล้ว แต่ก็แน่นอนนะครับ ผู้เล่นก็จำเป็นที่จะต้องเปิดหน้าจอสมาร์ทโฟนไว้ตลอดเช่นเดียวกัน เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีโกง Pokémon GO สุดบรรเจิดนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ อาจจะพูดตะกุกตะกักนะครับ แล้วก็เสียงดูนิ่งๆนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะว่าช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดึกแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็รู้สึกอาจจะเป็นไข้เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าอยากจะมาทำให้ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็หวังว่าสาระพูดไปเรื่อยครั้งนี้เนี่ยจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ อย่างน้อยนะครับ ถือเป็นแรงกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ช่วยกดให้หน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ see you.